อย่าไปเลยนะอย่าไปถ้าเธอไปแล้วใครจะเป็นพ่อของลูกฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พี่คะผู้ชายคนนี้เขากำลังจะจากพวกเราไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วครับพี่ลาก่อนลาตลอดชีพชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลยนะครับ ทำไงดีคะพี่แล้วลูกหนูจะอยู่ยังไงเขาไม่มีพ่ออีกต่อไปแล้ว เฮ้ยใจเย็นก่อนทุกปัญหามีทางออกนะ ไม่เป็นไรนะระหว่างที่หาทางออกเดี๋ยวฉันจะช่วยเลี้ยงลูกให้ไปจ้ะหนูไปอยู่กับฉันก่อนนะจ๊ะ แม่จ๋า หนูจะหาพ่อ ลูกของหนูอยากมีพ่อค่ะพี่จะทำยังไงดีคะ เอางี้ละกันเดี๋ยวพี่จะหาพ่อให้เอง นายสนใจ มาเป็นพ่อให้กับลูกของเพื่อนเราไหมอ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ลูกจ๋าอย่าร้องสิจ๊ะเฮ้ยนั่นมันอะไรอะทุกคนทุกคนดูตรงนั้นสิคะ ลูกจ๋า นั่งตรงนี้ก่อนนะลูกโอเค อีกคนหนึ่งก็นั่งตรงนี้นะลูกนะ แม่จ๋า แม่จะทำอะไรเยอะ มันถึงเวลาแล้วลูกที่แม่ต้องเลือกว่าแม่ จะ รับใครไปอยู่ด้วย เป็นลูกแล้วกันนะ มาลูกเราไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะ แม่จ๋าแล้วพี่หนูล่ะ ปล่อยพี่ไว้ข้างถนนแบบนั้นล่ะลูกไม่ต้องไปสนใจเขา ลาก่อนนะจ๊ะลูกขอให้ลูกโชคดีนะ แม่จ๋า ไปกันลูกไปกันเถอะนะ ทุกคนพี่ต้องรีบหาพ่อ เพื่อไปเป็นพ่อให้กับลูกของเพื่อนพี่แล้ว ฟังดูแล้วก็งงๆนะคะพี่สรุปพี่ได้พ่อของลูกเพื่อนพี่ยัง เฮ้ยอย่ามองมาที่ผมครับพี่ผมไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อของใคร โอ้ยทำไมการหาพ่อไปเลี้ยงดูลูกมันยากขนาดนี้เนี่ย สงสัยต้องหาเงินเดือนมาจ้างแล้วละมั้ง หมายความว่าไงครับพี่ พี่จ้างเท่าไหร่ครับ แล้วต้องทำอะไรบ้างครับพี่ คืองี้งานหลักๆก็เป็นพ่อให้กับเด็กสองคนนี้จ้า เธอสองคนเป็นฝาแฝดกันนี่คือแฝดคนน้องแล้วนี่คือแฝดคนพี่ พี่จ๋าป้ากลับมาแล้ว หลานของพี่อะนะไม่ดื้อเลยเป็นหลานที่น่ารักมากๆเลยจ้ะ ป้าจ๋าหนูอยากกินหนม นี่อย่าเพิ่งกินหนมสิจ้าป้ากำลังอธิบายให้กับพ่อคนใหม่อยู่ ป้าจ๋าแล้วแม่ล่ะ พี่จ๋ หนูอยากได้เป็ด เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะใจเย็นๆนะทุกคนเลยเดี๋ยวป้าจะพาไปกินขนมนะโอเคป่ะ แล้วพ่อล่ะคะป้าสรุปหนูจะมีพ่อไหมอ่ะวันพ่อก็ไม่เคยได้ไหว้พ่อเลยอยากจะมีพ่อกับเขาสักคนจังเลย
เป็นเด็กแฝดสองคนเหรอครับ ผมขอปฏิเสธนะครับพี่
ทำไมอ่ะงานไม่หนักหรอกก็แค่เลี้ยงดูเด็กสองคนเอง
พอมาคิดดูแล้ว ผมว่า
ทำไมอ่ะทำไมต้องคิดหนักขนาดนั้นด้วยอ่ะ
คือ
นี่อุปกรณ์เอาไปเลยนะเป็นขวดนมเป็นกระเป๋าเป้แล้วก็เป็นรถเข็น อ้าวเฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนดิกลับมาก่อน อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ยหาพ่อไม่ได้เลยทุกคน แล้วหลานของพี่อยู่ไหนเนี่ยป่านนี้ต้องร้องไห้ขี้มูกป่องแล้วแน่ๆเลยอ่ะ น่าสงสารชะมัด ป้าจ๋าป้าจ๋า เอ้ามาแล้วเหรอจ๊ะหลานรักแล้วแม่ของหนูล่ะ หนูไม่เห็นแม่มา3 วันแล้วค่ะป้า ไม่รู้ต้องทำยังไงต่อไปอ่ะ ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวป้าจะพาไปกินขนมนะจ๊ะ ก่อนพาไปกินขนมป้าพาหนูไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนได้ไหมคะ แฉะไปหมดแล้วอ่ะ ได้สิจ๊ะเอ๊ะแล้วพี่ของหนูหายไปไหนแล้วเนี่ย หนูไม่รู้อ่ะพี่บอกว่าจะไปเล่นแล้วก็จะกลับมาแต่ตอนนี้ยังไม่กลับเลยค่ะ อย่างนั้นหรองั้นเดี๋ยวป้าพาไปเปลี่ยนแพมเพิร์สนะ ป้าขา ว่าไงจ๊ะ แล้วพ่อล่ะคะป้าหาพ่อให้กับพวกเราได้แล้วใช่ไหม หมายความว่ายังไงคะ ป้าหาไม่ได้ใช่ไหม หาได้สิจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ หมายความว่ายังไง นี่ไงจ๊ะ
ป้าหาพ่อได้แล้วจ้ะ ต่อไปนี้ป้าจะเป็นพ่อให้กับหลานเองนะจ๊ะ
อ้าว หลานจ๊ะ <laughs> หลานหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากจะมาเป็นพ่อให้กับพวกเราเลย พี่จ๋า ครอบครัวเหรอไม่ฉันไม่ต้องการเป็นครอบครัวกับใครทั้งนั้น นอกจากพี่ของฉันพี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋า เฮ้ทำไมพี่ปล่อยผมแล้วใส่หมวกแบบนั้นล่ะ พี่ก็แค่อยากจะเปลี่ยนลุคนะจ้า พี่จ๋า ว่ายังไงจ๊ะ หนูเจอป้าแล้วนะป้าบอกว่าหาพ่อให้พวกเราไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกนะอย่างน้อยเราก็มีกันสองคนไง เราพี่และน้องจะคอยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข พี่จะคอยดูแลเธอเองนะ มาเถอะ พี่จ๋าหนูปวดอื้อ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปเข้าห้องน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวเราต้องหัดเดินนะแล้วก็ ต้องหัดดูแลตัวเองด้วย โอเคถึงแล้ว ทำไมพี่ได้นั่งแล้วหนูนั่งไม่ได้ ตอนนี้เราต้องใส่แพมเพิร์สไปก่อนนะส่วนพี่ นั่งได้แล้วจ้ะ ไม่ยุติธรรมเลยหนูอยากจะนั่งช่วมบ้างอะพี่จ๋า ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวสักวันเธอก็จะได้นั่งนะ ตอนนี้พี่คิดว่า เรามาทำแผลกันก่อนดีกว่า ดูเหมือนเธอจะได้รับบาดเจ็บนะ แต่หนูว่าพี่เจ็บกว่านะแผลเต็มตัวเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกพี่อดทนได้ พี่จ๋าจะถามนานและแม่อยู่ไหนอะ แม่เหรอ คือว่า แม่ พี่มัดผมแล้วน่ารักจัง แล้วสรุปแม่ไปไหนนะ แม่ของพวกเรา ไปมีลูกใหม่แล้ว